เฮ้ย นี่เหมือนห้าแยกชิบูย่าอยู่นะ
จริง มากะลอง
อุ้ยของหวาน
มากะลองมากระใจ
อุ้ย หวานน่ากิน โอ้ยอันนี้น่ากินมาก
ซื้อให้ซื้อให้นิวนิวไหม
เอาไปทางร้านเลย
เอ๋ย
เบาหวานขึ้น <laughs> ซื้อมาต้องกินด้วยนะ
<laughs>
<chuckles>
ไหนได้ข่าวจะซื้ออะไรให้น้อง
เดี๋ยวซื้อให้หนึ่งอย่าง
อุ้ย ว่าซื้อของให้
เอาเป็นให้เฮียเลือกให้แล้วกัน
ซื้อให้เหรอ
ซื้อให้หนึ่งอย่าง
ซื้ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเฮียเลือกให้ อยากได้เสื้อหรือกางเกง
อยากได้อะไร
อืมได้ใจ
อ๋อ
ได้ไปแล้ว
<laughs> ไม่เคยเบาเลยนะแต่ก็เข้าใจความเข้าใจพี่น้องที่น่ารัก
อืม